สวัสดีครับ จากร้านณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นะครับนัดมีโรตารี่นะครับฟาร์มเทคมารีวิวนะครับ วันนี้เกาะกับเจ้าคูโบต้า แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี ครับตัวนี้นะครับเป็นโรตารี่ใหม่นะครับ เรามารีวิวนะครับทดสอบการทำงานให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นการรีวิวตัว หนึ่งหกสี่แปด นะครับเป็นตัว เอฟ ที อาร์ หนึ่งหกสี่แปด เอ็กซ์ นะครับตัว Presenter X Plus นะครับข้อดีนะครับของฟาร์มเทคเรานะครับก็คือประหยัดนะครับประหยัดมากๆนะครับประหยัดในเรื่องไหนบ้างนะครับรอบเครื่องนะครับไม่กินแรงเครื่องหัวเกียร์ใหญ่ครับตัวนี้นะครับห้องโซ่นะครับปรับตั้งโซ่อัตโนมัตินะครับขาสกีนะครับสามารถปรับได้หลายระดับแล้วก็การกดดินนะครับก็สามารถปรับได้หลายระดับเช่นกันนะครับวันนี้นะครับเรามารีวิวทดสอบนะครับในสภาพดินแห้งๆนะครับหน้างานจริงนะครับจะเห็นได้ว่านะครับการปั่นดินนะครับละเอียดมากๆนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับเรามีทุกรุ่นทุกขนาดนะครับตั้งแต่ แปดสิบเซนนะครับราคาเราก็อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับขยับขึ้นมานะครับก็จะเป็น อ่าตัวขนาดหนึ่งเมตรสามสิบเซนนะครับก็จะอยู่ที่ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาก็จะเป็นเมตรหกครับตัวนี้จะใส่ตั้งแต่รถสี่สิบแรงนะครับตั้งแต่สามสิบแรงไปถึงสี่สิบแรงม้านะครับราคาเราก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะไปใส่ตั้งแต่รถขนาดสี่สิบห้าแรงนะครับไปจนถึงห้าสิบเอ็ดแรงนะครับก็จะอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแล้วก็จะมีตัวหนึ่งเมตรเก้าสิบครับราคาก็จะอยู่ที่อ่า หกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับตัวเมตรเก้าสิบนะครับแล้วก็จะขยับไปขนาดรุ่นสองเมตรหกเซนนะครับก็จะอยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับตัวใหญ่สุดของเรานะครับก็จะอยู่ที่ ตัวขนาดสองเมตรยี่สิบนะครับราคาก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับท่านใดสนใจนะครับเรามีบริการจัดส่งนะครับให้ฟรีนะครับสองร้อยกิโลเมตรแรกทั่วประเทศไทยเลยนะครับสนใจสามารถสั่งจองเข้ามาได้นะครับเงินเราไปเก็บที่หน้าบ้านครับเราการันตีของใหม่ชัวร์รับประกันหนึ่งปีเต็มจากโรงงานนะครับสามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ศูนย์ หก สามนะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับสามารถเข้ามาชมสินค้าได้ทั้งสองสาขานะครับสาขาที่หนึ่งตั้งอยู่ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเส้นถนนวังสามหมอวาริชภูมินะครับส่วนสาขาที่สองนะครับตั้งอยู่ที่แท็กเตอร์นัทนะครับสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสุดซีเล่นสมเด็จนะครับอยู่เส้นสมเด็จกุชินารายณ์นะครับลูกค้าก็สามารถมาดูสินค้าจริงได้เลยนะครับตรงนี้นะครับเราทดสอบหน้างานจริงให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับสนใจติดต่อมานะครับ